อ่าขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกันโอ้โหเก่งแม่งน่ารักว่ะ ครับสำหรับมวยคู่นี้รู้ผลแพ้ชนะนะครับใครขอเรียนเชิญ ป๋าประยูนไทยสารครับขึ้นมอบเข็มขัดนะ
เซ็นอโมอ่ามงคลไปด้วยหนึ่งเซน
มวยห้ายก ยกต้นๆอย่างว่านะครับ ดูหลักดูเหลี่ยมดูชั้นดูเชิงกันไปครับ พอเข้าในแล้วเคาะหักลงมาอ่า โดยทางด้านดาวดวงเด่นจะหนากว่าเล็กน้อย นะครับ อ่ามีหมัดครับดาวดวงเด่นมีหมัดดูฮะหมัด
โอ้โห ลูกพ่อเลยนะทายาทเลยนะอ่าฝ่ายแดงนี่ทายาทเด็กเจ้าแสนนะครับโอ้โห อะไรจะเกิดขึ้น
นี่ครับ อะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีครับผลแพ้ชนะ อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับแม่คุณพ่อหรืออดีตแชมป์โลกไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนนะอ่าคะแนนอยู่ที่กรรมการทั้งสามครับ โอเคขยับมา ไม่ถึงก็โดนโต้มาครับ นี่ก็ ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาของครูหนึ่ง วารุณีมวยไทยครับ อ่าไม่ถึงครับจับโต้แกวิ่งครับแต่แกเดินยันยับมาเอาละเอาละ อ่าพอไม่มีจังหวะแกก็ดีดตัวออกมาครับเพื่อจะสร้างจังหวะกันใหม่ของทั้งคู่ หมดยกครับหมดยก เอา
ยกที่สอง เริ่ม
มาครับยกที่สองครับ ดาวดวงเด่นห้างทองอเมริกากับเพชรหนูนาใต้คูบอลครับ ถือว่ามา ดังแม่ อย่าไปสองจิตสองใจไปสองจิตสองใจไม่ได้ครับ ถ้าสองจิตสองใจเนี่ยอาวุธมันจะหลุดมันจะขาดได้ครับเดินเข้าในเชือกครับเปลี่ยนตีครับตีทั้งคู่อ่า กรรมการเห็นทำอะไรกันไม่ถนัดก็แก่แยกออกมา อ่าครับมีเด้งครับโอ้โหมีเด้งครับนาว เอาเด้งมาโต้มาเด้งไปโต้มา เอาละคนละทีสองทีคนละชาสองชาครับมวยที่นี้ อยู่ที่พละกำลังครับตอนนี้วัดกันที่พละกำลังละนะ ก็ถือว่าเป็นงานยากด้วยกันทั้งคู่ครับตอนนี้ ทีมงานก็ต้องทำงานกันหนักครับอ่าเดี๋ยวครับเข้าในเด้ง ตี ตีได้ตีไปครับตีได้ตีไปตีไม่ได้กรรมการแตกแยกซัดกันออกมา อ่า ของละดันละยังไงครับอ่า เดี๋ยวครับหมดยกครับหมดยกเอาละ มวยห้ายกอย่างว่าครับนะมัน ยกที่สาม ของมวยคู่ที่เก้า ดาวดวงเด่นห้างทองในระดาแดงครับเพชรหนูนาใต้ภูบอลน้ำเงินครับเป็นมวยชิงแชมป์ครับมา ดูครับเอาละบอกเข้าในได้แล้วยังไงครับตอนนี้จะเข้าในเริ่มซัดนะครับผมบอกแล้วครับว่ายกที่สามเนี่ยเกมเปิดอย่างแน่นอนดูครับ ยกที่สามเนี่ยเกมเปิดแน่นอนครับเปิดจริงๆครับต้นยกเข้ามาอ่าไอ้ทนหนักไอ้ทนแข้งแล้วเข้าในได้ ดูเอาพลิก ดูครับว่าใครจะหายใจยาวๆครับใครใครจะหายใจยาวๆไม่ถึงครับมา ดูครับ อย่างนี้มาก็ไม่เข้าครับมาเพื่อรอจังหวะอาจจะให้ทางด้านดาวดวงเด่นเดินเข้าครับ ดาวดวงเด่นก็ออกมาคุมครับต่างคนต่างคุมตอนนี้คนละแข้งครับคนละแข้งอ้าววางแข้งเจอลูกถีบมาแต่ยังไม่เป็นไรครับ อ่าดึงสวยครับ จังหวะดึงแต่ดูครับใครจะเบียดใครครับตัวนี้ใครจะเบียดใครครับพี่น้องครับดูกันเองนะเราไม่เชียร์ครับใครเบียดใครใครเบียดใคร อ่า ดูกันเองใครเบียดใคร เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าในแล้วเป็นยังไงครับพละกำลังเริ่มแข็งแกร่งแข็งแรงนี่เปิด เข้าในครับดูครับ อ่าโอ้โห อ่ะ จังหวะขาดดีแล้วครับ ทำท่าจะเดินไม่เดินครับมาทั้งคู่ เปลี่ยนกันหรือเปล่าครับเปลี่ยนกันเดินหรือเปล่าครับเปลี่ยนกันเดินหรือเปล่า หมดยกครับหมดยกอ่าหมดยก
พี่เลี้ยงออก ยกที่ห้าเริ่ม หมดยกสุดท้ายครับ อ่าพี่ลุยเอาคะแนนมานี่ เดี๋ยวผมประกาศให้
อ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าเข็มขัด จะไปอยู่ที่ฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินครับรอสักครู่ครับรอกรรมการ เทคนิคครับรวบรวมใบให้คะแนนครับ รอสักครู่หนึ่ง อ่าทั้งคู่นี้ถือว่าชกกันได้สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับป๋ายืนครับเต็มตัวเลยนะครับน่าขึ้นคาดเข็มขัดให้กับมวยคู่นี้ครับ นะฮะ ครับรอสักครู่ครับกำลังรวบรวมใบให้คะแนนอยู่ครับ
มวยคู่นี้เป็นคู่ชิงแชมป์นะครับ การแข่งขันกรรมการคนที่หนึ่งครับอาจารย์พิพัฒน์ศรีเสน่ห์ ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สองกรรมการวิสุทธิ์สุวรรณวิจิตรครับให้ แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า และกรรมการภัคพรสมณีให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าผลการแข่งขันน้ำเงินครับ
ครับการขันนี้
เจียนนะชัดเจนนะ ชัดเจนไหมพี่ดุย